ถ้าพูดถึงยักษ์ใหญ่ tech นะครับ Amazon เนี่ยถูกมองว่าเป็นรองมาสักพักใหญ่ ๆ แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวก่อน เหมือนว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปเลยครับ ผลประกอบการล่าสุดของพวกเขาอาจไม่ใช่แค่ตัวเลขสวยๆ ธรรมดา แต่มันคือสัญญาณการกลับมาครั้งสำคัญเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าเกิดอะไรขึ้น และมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของ Amazon กันครับ โอเค มาเริ่มกันที่ตัวเลขที่แบบต้องร้องว้าวกันเลย 21,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ย้ำนะครับ นี่คือกำไรสุทธิในไตรมาสเดียวนะครับ แค่ตัวเลขนี้ตัวเดียวก็บอกแล้วว่า ไตรมาสนี้มีอะไรไม่ธรรมดาแน่นอน แล้วนี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำไมตลาดถึงตื่นเต้นกันขนาดนี้ กราฟนี้คือกำไรต่อหุ้นหรือ EPS นะครับ คือแบบว่านักวิเคราะห์เขาคาดกันไว้แค่ 1.57 ดอลลาร์ แต่ Amazon ทำได้จริงเท่าไหร่ 1.95 ดอลลาร์ โอ้โห นี่มันคือการชนะแบบขาดลอยเลยนะ แล้วมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาขุดคุยกันวันนี้แหละครับ แล้วนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันนะครับ ตั้งแต่ผลประกอบการโดยรวม การ comeback ของ AWS พลังที่ซ่อนอยู่ การลงทุนเพื่ออนาคต ความท้าทายที่รออยู่ และสุดท้าย บทต่อไปของ Amazon จะเป็นยังไง โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย มาดูกันว่าตัวเลขเด็ด ๆ ที่ทำให้ไตรมาสนี้ มันปังขนาดนี้เนี่ย มันมีอะไรบ้าง สไลด์นี้สรุปให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ รายได้รวมโต 13%ก็ถือว่าแข็งแกร่งมากๆแล้วนะ แต่ที่มันสุดยอดจริงๆ คือกำไรสุทธิครับ ดูสิครับ พุ่งขึ้นไปเกือบ 40%นี่มันบอกอะไรเรา มันบอกว่า Amazon ไม่ใช่แค่ขายของเก่งขึ้นนะ แต่บริหารจัดการให้ได้กำไรเก่งขึ้นมากมาก แล้วก็อย่าเพิ่งลืมอีกตัวหนึ่ง ธุรกิจโฆษณา โต 24%เดี๋ยวเราจะกลับมาเจาะลึกเรื่องนี้กันอีกที เอาละครับทีนี้มาถึงพระเอกตัวจริงของงานนี้กันเลยดีกว่า นั่นก็คือ Amazon Web Service หรือ AWS ที่เราชอบเรียกกันว่าเป็นเหมือนห้องเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนกำไรของบริษัทนั่นแหละครับ และในที่สุดมันก็กลับมาคำรามดัง ๆ อีกครั้งแล้ว นี่ไม่ใช่ใครที่ไหนพูดนะครับ CEO ของ Amazon Andy Jassy พูดเองเลย ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการตอกย้ำให้เห็นชัดๆ เลยว่า การฟื้นตัวของ AWS รอบเนี้ยมันสำคัญขนาดไหน มันไม่ใช่แค่การเติบโตธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการกลับมาในระดับที่ไม่ได้เห็นมาหลายปีแล้ว แล้วตัวเลขนี้แหละครับ ที่มายืนยันคำพูดนั้น AWS กลับมาโตได้เกือบ 20%ซึ่งมันไม่ใช่แค่สูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะครับ แต่มันคือสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า หัวใจของ Amazon ที่เป็นธุรกิจคลาวด์เนี่ยกลับมาเต้นแรงอีกครั้งแล้วจริง ๆ นอกจาก AWS แล้วเนี่ย มันยังมีอีกหนึ่งขุมพลังนะครับ ที่หลายคนอาจจะยังไม่ทันได้สังเกต มันกำลังเติบโตแบบเงียบๆ แต่ทรงพลังมาก แล้วมันก็พิสูจน์ให้เราเห็นเลยว่า Amazon เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ร้านค้าออนไลน์ต่อไปแล้ว ขุมพลังที่ว่านั้นก็คือธุรกิจโฆษณาครับ ลองดูตัวเลขสิครับ โอ้โห เกือบ 18,000 ล้านดอลลาร์ในไตรมาสเดียว แล้วโตเร็วถึง 24%ที่สำคัญกว่านั้นคืออะไร คือธุรกิจนี้กำไรสูงมากนะครับ มันกำลังกลายเป็นเสาหลักอีกต้นหนึ่งเลยที่ค้ำจุนอาณาจักร Amazon อยู่แบบเงียบๆ แต่แข็งแกร่งสุดๆ เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญเลยก็คือ ตอนนี้ Amazon กำลังเปลี่ยนตัวเองไปสู่โมเดลธุรกิจที่มันหลากหลาย แล้วก็แข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยครับ คือไม่ได้พึ่งแค่การขายของอย่างเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่มีทั้งคลาวด์มีทั้งโฆษณา ซึ่งสองอย่างนี้เป็นธุรกิจที่กำไรสูงกว่าเยอะมาก มาช่วยกันขับเคลื่อนการเติบโต แล้วเบื้องหลังตัวเลขสวยๆ พวกนี้เนี่ย มันมีการปรับทัพครั้งใหญ่ซ่อนอยู่นะครับ Amazon เขากำลังเดินกลยุทธ์ 2 ทางไปพร้อม ๆ กันเลย คือด้านหนึ่งก็ลดต้นทุน อีกด้านหนึ่งก็ทุ่มลงทุนครั้งมโหฬารไปกับอนาคต กลยุทธ์ 2 ด้านของเขามันชัดเจนมากเลยครับ ด้านแรกคือ รัดเข็มขัด ปรับองค์กรให้มันกระชับ รวมถึงการเลิกจ้างพนักงานไปเป็นหมื่นคน แต่อีกด้านหนึ่งคือ ทุ่มสุดตัว คือเอาเงินไปลงทุนอย่างหนักกับเทคโนโลยีแห่งอนาคต ไม่ว่าจะเป็น AI หุ่นยนต์ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การขยายศักยภาพของ AWS แล้วนี่คือขนาดของการเดิมพันครั้งนี้ครับ 125,000 ล้านดอลลาร์ นี่คือเงินลงทุนที่คาดการไว้สำหรับปี 2025 ซึ่งส่วนใหญ่จะถูกส่งตรงไปที่การสร้างศูนย์ข้อมูล พัฒนา AI แล้วก็ขยาย AWS มันโชว์ให้เห็นชัดๆ เลยว่า Amazon กำลังมองว่าอนาคตของบริษัทอยู่ที่ไหน แต่ว่าถึงแม้ข่าวดีจะเยอะแยะเต็มไปหมด ก็ใช่ว่าทางข้างหน้ามันจะโรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ มันยังมีความท้าทาย มีเมฆหมอกบางๆ รออยู่ข้างหน้า ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันเพื่อให้เห็นภาพรวมที่มันครบถ้วนจริง ๆ และนี่อาจจะเป็นประเด็นที่น่ากังวลที่สุดเลยครับ คือการเติบโต 20% ของ AWS เนี่ย ใช่ มันน่าประทับใจมาก แต่พอเราหันไปดูคู่แข่งตัว A อย่าง Microsoft Azure กับ Google Cloud โห เขาโตกัน 30-40%มันหมายความว่าอะไร หมายความว่าถึงแม้ Amazon จะวิ่งเร็วขึ้น แต่คู่แข่งกำลังวิ่งเร็วกว่า แล้วก็อาจจะกำลังไล่จี้เข้ามาเรื่อยๆ นี่แหละครับคือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของเขาในตอนนี้เลย และนอกจากเรื่องการแข่งกันในตลาดคลาวด์แล้วเนี่ย มันก็ยังมีปัจจัยอื่น ๆ ที่ต้องจับตาดูกันอีก ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนการลงทุนที่มันสูงมาก ๆ ค่าใช้จ่ายพิเศษที่เกิดขึ้นในไตรมาสนี้อีก 4,000 กว่าล้านดอลลาร์ และก็การแข่งขันในตลาดอีคอมเมิร์ซที่ก็ยังคงดุเดือดเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน เอาละครับ หลังจากที่เราเจาะลึกกันไปในทุกมิติแล้ว ก็มาถึงบทสรุปกันสักที ว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี้ยมันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางของ Amazon ในบทต่อไป นี่คือ 3 ประเด็นหลักๆ ที่อยากให้จำให้ขึ้นใจจากไตรมาสนี้เลยนะครับ 1. เครื่องยนต์ทำเงินอย่าง AWS กลับมาแล้ว 2. ธุรกิจโฆษณาได้กลายเป็นอีกหนึ่งเสาหลักที่แข็งแกร่งมาก และ 3. บริษัทกำลังเดิมพันครั้งใหญ่กับอนาคตที่ขับเคลื่อนด้วย AI และโครงสร้างพื้นฐาน และสุดท้ายนี้ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญที่มันสรุปทุกอย่างในวันนี้เลยก็ว่าได้ จากการเติบโตของคลาวด์พลังของธุรกิจโฆษณา และการลงทุนมหาศาลในโครงสร้างพื้นฐาน หรือว่าตอนนี้ Amazon กำลังจะเปลี่ยนตัวเองจากการเป็นร้านค้าของโลก ไปสู่การเป็นกระดูกสันหลังของอินเทอร์เน็ตและเศรษฐกิจดิจิทัลทั้งหมด นี่คือบทบาทใหม่ที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมมากๆเลยนะครับ ซึ่งเราก็คงต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ